ในคลิปนี้ผมสอนวิธีการ AFK Event ใหม่ Thanksgiving Event ฉบับคนขี้เกียจด้วยตัวละครแค่ตัวเดียวเท่านั้น จะเป็นยังไง ไปดู โอเคสำหรับเนื้อหาเรากันเลยวันนี้นี่ผมจะมาสอนวิธีการ AFK Event ใหม่ Thanksgiving Event นะครับสำหรับคนขี้เกียจนะ ซึ่งเราจะใช้เพียงแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยโอ้โหบอกเลยว่าหาง่ายมากๆทำง่ายมากๆนะครับก็คือ Virgil เนี่ยผมตัวนี้เลยนะครับก็ต้องทำเป็น Extreme Boost ด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมไปบอกวิธีการหาตัวละครเขาก่อนแล้วกันนะครับก็เลยเลยครับมาที่ Summon นะแล้วก็มาที่ Extreme Boost ตรงนี้นะครับแล้วก็กดเลือกได้เลยครับ แล้วก็หาครับผมนี่ Vergil จะอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยผมก็เลือกไปได้เลยนะ แต่ว่าส่วนตัวผมได้แล้วโอเคผมเลือกตัวที่ผมยังไม่มีแล้วกันโอเคผมก็พอเราได้ตัวละครเขามาแล้วนะผมเราก็ทำการ evo ไปเลยนะครับคิดว่าน่าจะเป็นของ craft จากในนี้นะครับก็ลองดูได้นะครับเขาก็น่าจะมีบอกอยู่ นี่อันนี้ครับผม Lightning Devil Necklace นี่ของเขาก็ประมาณนี้เลยง่ายๆเลยครับโอเคครับผมแล้วหลังจากนั้นนะครับพอเรา evo เสร็จแล้วเราก็ต้องไป Extreme Boost นะซึ่ง Extreme Boost เนี่ยก็ตามมาที่เลยครับตรง Raid แล้วก็ Extreme Boost ตรงนี้ นี่ครับผม สำหรับเจ้าตัว Virgil จะอยู่ใน Divine Boost อันนี้ครับผม Virgil Lightning Devil อันนี้เลยนะครับโอเคครับผมหลักๆ ตัวละครที่เราต้องการเนี่ยก็จะมีแค่นี้เลยนะครับซึ่ง trait ผมก็แนะนำเป็น Grid นะครับแล้วก็ในส่วนของ Ultra Enchanting นะครับผมก็แนะนำเป็นGlorious ก็ได้ครับไม่งั้นก็เป็นระดับ Mystical ไปเลยครับผม ไม่ Glorious ก็ Mystical นะครับน่าจะได้หมดเลยนะเอ้ยผมก็มาเข้าเนื้อหาหลักสำหรับวิธีการ AFK นะครับผมก็ต้องบอกเลยว่าวิธีการ AFK เนี่ยตามปกติแล้วเนี่ยจะมี 3 วิธี ซึ่งวิธีแรกเนี่ยก็คือ AFK ในโทรศัพท์ วิธี2 AFK ในคอม และวิธีที่ 3 ก็คือ AFK บน Cloud Phone นั่นเองนะครับซึ่งในวันนี้เนี่ยผมจะสอนวิธีการ AFK บน Cloud Phone นะครับแล้วก็ต้องบอกเลยว่าวิธีการ AFK บน Cloud Phone เนี่ยสามารถประยุกต์ใช้ได้กับทุกวิธีเลยนะ ใครที่ใช้ AFK จากโทรศัพท์ ใครที่ใช้ AFK จากคอมเนี่ยสามารถทำตามได้เลยนะครับ เพราะว่า Cloud Phone เนี่ยมันก็คือการจำลองมือถือนั่นเอง ก็เหมือนว่าผมใช้วิธีในมือถือนั่นแหละครับ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครที่ใช้ในคอมเนี่ยก็จะต้องใช้เป็นพวก emulator เช่น MuMu หรือว่า LD Player หรืออะไรก็แล้วแต่นั่นเองนะครับ โอเคครับผมแล้วถ้าพร้อมแล้ว Cloud Phone ที่ผมใช้ก็คือ VSphone นั่นเองผม VSphone เนี่ยก็จะเป็นแอปจำลองมือถือหรือว่าระบบ Cloud Phone นะครับ ถ้าให้อธิบายง่ายๆเลยก็คือมือถือออนไลน์นั่นเองเนี่ยผมก็คือเราเชื่อมต่อเข้าไปในมือถือเขาแล้วก็เปิด AFK แค่นั้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราไม่ต้องเสียค่าเน็ตไม่เสียค่าไฟไม่จำเป็นต้องเปิดเองนะครับ ก็คือสามารถ AFK ได้ 24 ชั่วโมงแบบจริง ๆ เลยนะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วไปที่หน้าเว็บเลยครับ ไปโอเคตอนนี้เรามาอยู่ที่หน้าเว็บ VSphone เลยนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าใครที่สมัครใหม่หรือว่าสมัครตามลิงก์ผมเนี่ยก็จะได้ส่วนลดเยอะมากๆเลยครับ ก็ลองดูกันได้นะครับแพ็คที่ผมจะแนะนำเนี่ยก็โอเคผมแพ็คที่ผมจะแนะนำเนี่ยจะเป็น MVP นั่นเองนะผมก็คือแพ็คนี้เลยนะบอกเลยว่าดีมากๆครับไม่มีปัญหาหลุดอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็แนะนำเลยครับว่าใครที่อยากจะ AFK แบบผมอย่างเงี้ยนะครับก็แนะนำ XVP ขึ้นไปแล้วถ้าเกิดว่างบน้อยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นไม่ได้ก็ไปให้สุด MVP ไปเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้สเปคที่ต่ำลงไปเนี่ยเราก็จะมีโอกาสเกมหลุดเกมเด้งระหว่างคืนได้นะ เพราะฉะนั้น MVP ดีที่สุดครับผมหลังที่เราเลือกแล้วเนี่ยผม MVP เราก็เลือกที่เซิร์ฟเวอร์เลยครับประเทศไทยอันนี้ได้เลยนะเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอากี่วัน30วัน90วัน 1 ปี 1 วัน 7 วันอะไรเงี้ยก็มีหมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดยืนยันการสร้างไปเลยครับ แล้วก็มันจะมีวิธีเลือกการชำระเงินเนี่ยผมก็จะมีพร้อมเพย์ TrueMoney Shopee อะไรก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะ แล้วพร้อมแล้วก็กดยืนยันซื้อไปเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จ่ายตามภาษาเรานั่นแหละนะครับ ซึ่งพอเราเสร็จแล้วเราก็ได้เครื่องคาวมาหน้าตรงนี้เลยนะครับผม กดเข้าไปเลย ซึ่งแนะนำนะครับใครที่ได้ครั้งแรกเนี่ยผมก็แนะนำให้รีเซ็ตเครื่องไปก่อนแล้วกันนะครับนี่กด restart ตรงนี้นะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็หลังจากที่ใครได้เครื่องมาใหม่เนี่ยผมก็แนะนำว่าบางทีเนี่ยคนที่ได้เครื่องใหม่ก็อาจจะไม่ใช่ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ ก็แนะนำมากดที่ตรงนี้ครับ setting เลื่อนลงไปครับผมไม่สุดจะมีระบบคำว่า system หรือว่ารูปตัว i อย่างนี้นะครับ ถ้าเป็นภาษาอื่นก็ดูที่รูปตัว i เอาแล้วกัน กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะมี language อันนี้ครับที่เป็นรูปเหมือนรูปโลกรูปอินเทอร์เน็ตประมาณนี้ กดเข้าไป แล้วเราก็เลือกlanguage ข้างบนสุดที่เป็นมีรูปตัว A ตรงนี้ กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็ add language ซึ่งมันก็จะมีภาษาไทยด้วยนะ ก็พิมพ์เข้าไปเลยครับ THAI ไทยนี่ไงนี่ครับผม แล้วก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนครับ ถ้าอยากให้เป็นภาษาไทย เรียบร้อยครับ เพียงแค่นี้ก็เป็นภาษาไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ปิดไปเลย โอเคผมซึ่งแอปที่เราใช้เนี่ยก็จะมีอยู่ 3 แอปหลักๆนะครับ นั่นอย่างแรกเลยก็คือ Roblox นั่นเองนะครับ ก็มาที่ตรงนี้ Game Store กดไปเลย แล้วก็ทุกคนฟังดีๆนะครับ อันนี้สำคัญมากๆนะครับ ในหน้า Game Store เนี่ยจะมี Roblox 2แบบ ก็คือ Roblox VN และก็ Roblox ธรรมดา ซึ่งสิ่งที่เราต้องใช้ก็คือ Roblox ธรรมดา เพราะฉะนั้นดาวน์โหลด Roblox ธรรมดาเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยโหลด Roblox VN นะครับ Roblox VN คืออะไร Roblox VN คือ Roblox เวียดนาม ซึ่งมันจะเป็นเซิร์ฟแยกสำหรับคนเวียดนามเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเผลอโหลดแล้วเราไปล็อกอินในเซิร์ฟของเขาเนี่ยกลายว่า ID เราเนี่ยจะถูกล็อกในเซิร์ฟของเขานั่นเอง แล้วเราจะไม่สามารถกลับมาใช้เล่นในเซิร์ฟอื่นได้เลยนะครับ เพราะนั้นระวังเลยนะ ต้อง Roblox นี้เท่านั้น แล้วโหลด Roblox เสร็จแล้วนะครับ เราก็มาที่ App Store ตรงนี้ ตอนนี้เราจะดาวน์โหลด Auto Clicker แล้วนี่ครับ Auto Clicker อันนี้เลย กดดาวน์โหลดไปเลยครับ ติดตั้งไปเลย ถ้ามันขึ้นอย่างนี้นะครับ เปิด Play Protect ไหมก็กดปฏิเสธไปเลยครับ แล้วก็เสร็จแล้วก็กดเสร็จไปก่อน แล้วแน่นะครับให้กดค้นหา แล้วก็เขียนว่า Screen นี่ก็คือเราจะโหลดแอป Control Screen Orientation ดาวน์โหลดไปเลยครับ กดติดตั้ง แล้วก็เสร็จเรียบร้อยครับแล้วเรากลับมาที่หน้ามือถือเราเลย ต้องบอกเลยนะว่าใครที่เล่นในคอมหรือว่าในโทรศัพท์เนี่ยก็แค่โหลดแอปตามผมได้เลยนะ เพราะว่าแอปพวกนี้เนี่ยเป็นแอปปกติที่มีทุกเครื่องหรือในมีทุก Play Store อยู่แล้วนั่นเองแต่ว่าใครที่เล่นในโทรศัพท์หรือคอมก็ไม่จำเป็นต้องใช้ Control ไอ้นี่ก็ได้นะครับยกเว้นคนที่ใช้Cloud Phone แบบผมนะหลังนั้นเราเข้าไปติดตั้ง Auto Clicker เลยครับ นี่อันนี้มันก็ให้บริการการเข้าถึงก็กดตกลงไปเลย แล้วก็เปิดอะไรให้เรียบร้อยครับ นี่ก็อนุญาตไปเลยครับ ก็กลับไปหน้าเดิมเลยครับกดกลับไปที่หน้า Auto Clicker เหมือนเดิม แล้วเราก็เปิดไว้เลยก็ได้ครับ นี่เปิดไว้เลยครับ ต่อมาก็คือแอป Control Screen Orientation เราใครที่ใช้ใน Cloud Phone นะครับ กดเข้ามาเลยนะครับมันก็จะให้เราอนุญาตอนุมัตินั่นแหละ ก็กด allow ครับตรงนี้ แล้วกดอนุญาตไปเลย แล้วกดย้อนมาครับ แล้วก็กลับไปที่แอปเดิม เดี๋ยวผมเลยนะเรากด Start Service Automatic Start After Reboot แล้วก็วิธีการทำให้แอปเนี่ยมันเอียงข้างนะครับ ก็กดไปที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมอันนี้หลบให้ Select Screen Orientation ตรงนี้กดเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดที่ Landscape เรียบร้อยเพียงเท่านี้เราก็ได้แนวนอนมาแล้ว โอเคผมเลยนั้นขั้นตอนสุดท้ายง่ายๆเลยก็แค่เข้า Roblox ครับ แล้วก็ล็อกอินตามภาษาของเราเลย อันนี้ผมล็อกอินไปแล้วนะครับ ซึ่งก็บางทีใครที่แบบว่า เอ้ย ผมพิมพ์ชื่อถูกแล้ว พิมพ์รหัสถูกแล้ว แล้วมันเป็นอะไรไม่รู้เข้าไม่ได้นะครับ ก็แนะนำให้กด restart อีกสักรอบหนึ่งนะครับผม นี่กดไปที่มากกว่าตรงนี้ แล้วก็กด restart หรือถ้าไม่ได้จริงๆก็กดเปลี่ยนเครื่องตรงนี้ไปเลยก็ได้นะครับ เขาจะทำการเปลี่ยนเครื่องให้เราเลย แล้วเราก็ทำอะไรทำตามวิธีที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ได้เลยครับ โอเคผมหลังจากนั้นเราล็อกอินเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็เข้าเกมได้เลยครับ นี่กดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปเลยเฮ้ยผมสำหรับใครที่ใช้ในคอมเดี๋ยวก็สามารถซูมเข้าไปได้นะนี่ขวาบนตรงนี้จะมีรูปบวก กดเข้าไปเลยครับ นี่มันจะซูมเข้ามาอย่างนี้เลย ผมเอาประมาณนี้แล้วกันนะครับโอเคผมหลังจากที่เราเข้ามาในเกมแล้วผมแนะนำเลยสิ่งที่ทุกคนควรจะทำอย่างยิ่งเลยก็คือไปที่ setting ครับ แล้วก็ปรับกราฟิกให้ต่ำที่สุดไปเลยนะครับ ตอนนี้จะเป็น automatic อยู่ก็ปรับเป็น manual แล้วก็ต่ำที่สุดเลยเรียบร้อยครับเพียงเท่านี้แล้วเราก็ปรับ setting ในเกม ใครที่ยังปรับ setting ในเกมทุกอย่างเนี่ยไม่เป็นต่ำที่สุด ผมแนะนำให้ปรับต่ำให้หมดเลยนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่มีปัญหาระหว่างคืนอย่างแน่นอนนะครับผมแบบการันตีเลยนะครับ คือก่อนหน้านี้มันก็อาจจะได้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันอาจจะหลุดได้เพราะว่าเกมมันทำงานหนักอะไรเงี้ยเครื่องมันทำงานหนักอะไรประมาณนี้ครับ เราก็ปรับให้เป็น fast mode อะไรพวกนี้ให้หมดเลย โอเคผมหลังจากที่เราจัดทีมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอย่างที่ผมบอกไปตะกี้นี้ครับนี่ก็จัดทีมเป็นที่เรียบร้อย เราก็ไปที่อีเวนต์เลยครับ ก็เลือก game mode แล้วก็เข้าไปเลยครับ สตาร์ทเลย โอเคผมพอเราเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ก่อนอื่นเราจัดมุมกล้องก่อนเลยนะ ก็เดินไปที่แถวทางกลางๆครับ ก็หันหัวลงนะครับประมาณนี้ให้เราอยู่ประมาณตรงกลางครับ ให้แบบว่าพื้นที่ที่เรายืนเนี่ยมันครอบคลุมทั้งหมดนะ โอเคครับ แล้วก็ให้เราทำการซูมออกครับ วิธีการซูมในโทรศัพท์ก็คือใช้มือซูมออกได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าเล่นในคอมเนี่ยก็กด control ค้าง แล้วก็เลือก looking mouse ครับ นี่คือหน้าจอโคมเนี่ยมันจะซูมออกให้ด้วยนะครับ เพราะนั้นปรับคืนค่อยๆปรับคืนครับ ประมาณนี้นะครับผม โอเคหลังจากนั้นเราก็จัดมุมกล้องให้มันอยู่ในที่ที่มันควรจะเป็นครับ ประมาณนี้ แล้วก็ตั้ง macro เลยครับ อย่างแรกเลยก็เป็นปุ่ม retry ใช่ไหมปุ่มเริ่มใหม่ครับ กดเข้าไปเลย ขั้นแรกเนี่ยเราก็ตั้ง macro ไปก่อนครับ ต่อไปเราก็วางตัวเงินครับ เนี่ยกดตามผมได้เลยครับ อันนี้เราวาง2ทีครับ เพราะว่ามันจะเป็นการ double click เพื่อวางใช่ไหมนะครับสำหรับในโทรศัพท์ อย่างที่บอกไปครับ Cloud Phone ก็คือการจำลองโทรศัพท์ โอเค แล้วก็เนี่ยวางตามจุดไปครับ นี่2ทีด้วยนะ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผม และสุดท้ายก็คือเวอร์จิลครับ ง่ายๆอย่างนี้เลยบอกเลยว่าวิธีนี้สบายมากๆครับ เราไม่จำเป็นต้องมีตัวเทพหรืออะไรตามเขาเลยก็ได้ครับ แต่ว่าข้อเสียเลยก็คือ วิธีนี้เนี่ยเราจะได้ damage แค่ประมาณ 20 trillion เท่านั้น เพราะนั้นเราจะได้อยู่ที่ tier ระดับ 3 ครับ โอ้ยอะไรอย่างนั้นแป๊บหนึ่ง เราวางตัวเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็มาที่ Unit Manager พอ Unit Manager ปุ๊บมันก็จะกดเปิดปุ๊บ เราก็กดไปที่ เราก็เอาเพิ่มมาเป็น Auto Upgrade All เลยครับ จากนั้นเราก็โค้ชไปเลยนะครับ เพียงนี้นะครับแค่นี้ก็น่าจะเป็น loop ที่โอเคแล้วเดี๋ยวเราลอง run ดูนะ ปึ๊บปึ๊บ คิดว่าน่าจะโอเคแล้วนะครับ อ๋อจริงๆผมว่าเราอาจจะปรับเปลี่ยนก็ได้ครับเราอาจจะไม่กด auto upgrade แต่ว่าเราจะเอาเป็นกดอัปเกรดแทน เดี๋ยวลองดูครับ ย้อนกลับไปก่อน ก็ตรง auto upgrade เดี๋ยวเราเอาเปลี่ยนมาเป็นอัปเกรดแทนนะครับ แล้วก็อันที่ 13 ก็เอามาอัปเกรดบูมา แล้วก็ เพิ่มไปอีกก็ได้ครับ เพิ่มไปอีกแล้วก็เอามาอัปเกรด จำ สำหรับเวอร์จิลและสุดท้ายก็คือกดปิดครับ ผมว่าแบบนี้เนี่ยโอเคกว่านะ เดี๋ยวผมง่ายๆแบบนี้เลยครับ แล้วก็เราก็รอ AFK ไปเลยครับ นี่เวอร์จิลเราทำ damage ได้ถึง1 trillion อย่างแน่นอนอยู่แล้วครับ ดูด้านซ้ายมือได้เลย ทุกคนครับเพิ่มเติมนิดนึง อันนี้ผมอัดเพิ่มเข้ามานะ ก็คือเวลาเรากดเราตั้งปุ่มให้มันกดอัพตัวเนี่ย ผมแนะนำว่ากดย้ำๆด้วยนะครับ แบบว่า อาจารย์นี่เดี๋ยวผมหยุดให้ดูนะครับ ก็คือเราอาจจะเพิ่มปุ่มเนี่ยเข้าไปทับซ้อนๆย้ำๆสัก 3-4 ทีก็ได้ครับผม มันจะได้อัปเกรดรัวๆนั่นเองนะครับผม ก็แบบนี้ก็จะโอเคเลยนะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะครับ สัก 3-4 ปุ่ม ตัวเงินเนี่ยก็สักตัวละ 3 ปุ่มนะครับ ไอ้ขั้นกดอัพนะครับแบบติดกัน3ปุ่ม บูมาก็ติดกัน3ปุ่ม แล้วก็เวอร์จิลเนี่ยก็สัก5ปุ่มไปเลยก็ได้ครับ มันจะได้อัปเกรดไวๆนั่นเอง ประมาณนี้ครับ เพิ่มเติมนิดหนึ่งก็อย่างที่ผมบอกทุกคนไปนั่นแหละครับ ก็คือวิธีนี้เป็นวิธีสำหรับคนขี้เกียจนะ จะได้ไม่ต้องไปนั่งหาตัวละครเก่งๆ ตัวละครเทพๆมา AFK แบบว่า10 quadrillion อ่ะ มันยากมากโดยที่ตัวผมเองก็ยังไม่มีตัวครบที่จะทำขนาดนั้นด้วยซ้ำนั่นเองนะครับ ก็เลยมาแนะนำวิธีสำหรับคนขี้เกียจนะครับ ผู้เล่นใหม่ก็ทำได้นะครับแบบนี้ผมเลยว่าง่ายมากๆครับ โอเคผมก็หลักๆประมาณนี้แล้วกันทุกคนก็ขอขอบคุณที่ดูกันจนจบด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับ ใครที่สนใจนะครับ VSphone ลิงก์อยู่ใต้ description ได้เลยบอกเลยว่ามีให้ทดลองฟรีด้วยก็สามารถมาทดลองกันก่อนได้ แล้วก็ใครที่สมัครครั้งแรกเนี่ยก็มีส่วนลดให้เยอะมากๆครับ ก็ลองกดเข้าไปดูได้เลยนะ ลิงก์ใต้ description เลยโอเคสุดท้ายนี้ก็ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยสามารถคอมเมนต์ถามมาได้นะแล้วก็ตอนนี้เรามีDiscord community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไม่ได้มีครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย
มามาท่อนเด็ด <coughs> เฟียและเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี้จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักก็พิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด